นี้ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะเป็นการเตือนภัยนะคะในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นพฤติกรรมของคนร้ายชัดเลยเป็นผู้ชายมาเดี่ยวๆนะคะเดินวนไปเวียนมาเข้าไปในหอพักไปงัดประตูห้องพักแล้วก็ถีบประตูเข้าไปแล้วไปฉกทอง
ครับ อา
อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ยเป็นผู้ชายคนนี้สูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรได้นะคะแต่งตัวมิดชิดถือกระเป๋าอยู่ด้วยเขาก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่สักพักหนึ่งอะค่ะจังหวะที่ก่อเหตุเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ครับ อืม
คือใช้เวลาก่อเหตุแค่ประมาณห้านาทีนะคะใช้เวลาไม่นานใช่
ห้านาทีเหรอ นี่ใช่ไหมเนี่ย
ไปเดินวนไปเวียนมาแล้วก็เลือกดูว่าจะไปก่อเหตุที่ห้องไหน
นี่สะพายเป้มาสองใบด้วย
ใช่ค่ะสะพายกระเป๋ามาไม่แน่ใจว่าเตรียมมาใส่ของที่จะขโมยหรือเปล่าเนาะ
เออ
ถือกระเป๋ามาเรียบร้อยเลยเนี่ยนั่งยองๆ
นี่มัน เอาห้องนี้
แล้วก็จะงัดประตูค่ะ พองัดประตูสักแป๊บหนึ่งก็ถีบเลย
ครับ
ถีบประตูเลยสิ่งที่เขาขโมยไปได้เนี่ยคือทองนะคะเป็นสร้อยทองนะคะ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย เขาก็จะอาถีบกำลังถีบละ
มีตอน มีตอนที่มาถึงใช่ไหมแล้วดูว่าไม่มีใครอยู่แน่เอาห้องนี้ละกัน
ใช่ ถีบเลย
โอ้โหอะไรเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ชั้นสองนะคะหอพักอยู่ในซอยนครเขื่อนขันหกแยกย่อยซอยอาบูอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ดูสิ
ได้สร้อยคอทองคำของผู้เสียหายไปแต่จังหวะที่หนีเนี่ยตอนแรกออกไปแล้วรอบหนึ่ง
ครับ
ย้อนกลับมาเพราะตัวเองลืมกระเป๋ามาหยิบกระเป๋าแล้วไปอีกรอบนี่นะคะทีมข่าวของเราเลยลงพื้นที่ไปค่ะ
อ๋อ
ซอยที่มันเกิดเหตุซอยมันจะแคบหน่อยก็มีแค่คนกับรถจักรยานยนต์ผ่านเข้าออกได้ห้องที่เกิดเหตุก็จะมีร่องรอยการโดนงัดบานประตูก็มีรอยโดนถีบนะคะเจ้าของหอพักค่ะแล้วก็เป็นน้าของผู้เสียหายด้วยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานกลางวันแสกๆประมาณสักสิบโมงได้อะค่ะคือหลานชายที่อยู่ในห้องนี้เขาไปทำงานที่ห้าง
ครับ
พอหลานชายรู้ว่าห้องโดนงัดรีบกลับมาดูสร้อยคอทองคำหายไปก็เลยขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดก็เลยได้ภาพเมื่อสักครู่นี้มานะคะผู้ชายที่มาก่อเหตุดูตัวสูงเหมือนกันเนาะ
ครับ
รูปร่างสูงใหญ่พอสมควรนะคะก็ใช้เวลาไม่นานอะแล้วก็ฉกทองเขาไปค่ะ แต่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเจ้าของหอพักเขาบอกว่าไม่คุ้นนะไม่น่าจะใช่คนแถวนี้
อ๋อเหรอฮะ
เดินปุ๊บก็ขึ้นก็นั่งงัด ก็เดินนะเฉยๆนะในกล้องอ่ะเดินปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็นั่งงัด ถีบเอาเท้าถีบเข้าไปเลย
อืมว่าแล้วไม่มีใครรู้เลยเหรอวันนี้
ห้องเขาตึกเขาทำงานกันหมดเนาะอืม
กลางวัน
เอาสิบโมงอ่ะ
นี้ได้ไปเยอะไหมคะทอง
เขาบอกสามบาทสามบาทกว่า รวมรวมแล้วนะเราไม่รู้ว่ามีอะไรมั่งแต่เขาบอกประมาณสามบาท
เหมือนกับว่าเขาเลือกก่อเหตุช่วงเวลากลางวันเพราะรู้ว่าคนคงออกไปทำงาน
ครับ อ๋อ
ในห้องไม่มีคนอยู่ก็เลยเนี่ยก่อเหตุสิบโมงเลยนี่นะคะ
คือพวกนี้กลางคืนไม่มาแล้ว
ใช่
พอรู้ว่าเขาอยู่ห้อง
มากลางวันแทนเดี๋ยวนี้
อ
นายวสันต์ดำงามอายุยี่สิบแปดเป็นผู้เสียหายค่ะ
ครับ
บอกคนร้ายเนี่ยขโมยสร้อยทองน้ำหนักห้าสิบสตางค์หนึ่งเส้นมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาท
ครับ
คือทองเนี่ยใส่อยู่ในถุงนะคะแล้วก็อยู่ในลิ้นชักที่หัวเตียง เอาทองไปทิ้งถุงเอาไว้ให้ดูต่างหน้า
นี่
เอาเงินในกระปุกออมสินไปด้วย
อ่า
เนี่ยทิ้งถุงเอาไว้ให้กระปุกออมสินเนี่ยใส่เหรียญเหรียญสิบบาทอะไรแบบนี้ค่ะเอาไปด้วยตัวผู้เสียหายบอกว่าโหผมเนี่ยนะทำงานรายได้วันหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยบาท
ครับ อืม
เขาก็ยกตัวอย่างให้ฟังบอกผมเนี่ยอะได้วันละสี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
ผมกินแค่ห้าสิบบาทนะ
อืม
อีกสี่ร้อยบาทผมเก็บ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 สะสมเป็นปีกว่าจะได้ทองเส้นนี้มา
โอ้โหนี่ประหยัดมากนะ
จริงแล้วคนร้ายดูสิคะมาก่อเหตุมาฉกทองของเขาไป
ก็คือทำงานรายวันได้วันละสี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ผมฝากวันละสี่ร้อยกินวันละห้าสิบก็ผมซื้อจากครึ่งสลึงเพิ่มมาเรื่อยๆจนเป็นห้าสิบตังค์ครับ
อืม ใช้เวลานานไหมกว่าจะได้ทองเส้นเนี้ย
ก็เกือบปีครับก็คือรู้ว่าเดือดร้อนแต่ก็ไม่น่าทำแบบนี้หรอกนะ
อืม
คือก็เห็นใจคนอื่นมั่ง ไม่ใช่ตะเวนหางเดียวตกงานก็ยังมีที่พักพิงที่อื่น ทางออกมีเลือกเยอะ
อืม
พรุ่งนี้คิดสั้น
อยากได้ทองคืนไหม
ก็ถามว่าอยากได้ไหมคืออยากได้คืนแต่คงไม่เหลือแล้วล่ะครับ
อืมทำใจแล้ว
ต้องทำใจอย่างเดียวครับ
น่าเห็นใจผู้เสียหายมากๆเลยนะคะนี่นี่นี่หน้าผู้ก่อเหตุเห็นชัดนะคะ
อืม
ใส่หน้ากากอนามัยแต่ก็เห็นอะเห็น
คือถ้าคนรู้จัก
เออ
คนรู้จักนี่อ๋อ
ใช่เนี่ยเนี่ยมันเห็นเนี่ยขอบคุณทีมข่าวที่ซูมหน้าให้ใกล้ๆชัดๆแบบนี้
คือถ้าผมเป็นผู้ชายคนนี้ผมอายนะ
โอ้โหเนี่ยออกข่าวไปทั่วประเทศแล้วเนี่ย
ผมอายว่าแบบโอ้โหดูสิพี่เจ้าของห้องเนี่ยเขาทำงานเขาตั้งใจทำงานเก็บเงินนะ
เก็บเงินเป็นปีกินแค่วันละห้าสิบ
แล้วเราเนี่ยค่ะฮะ เราขาแข้งยังดีนะ
ค่ะ
เราไปขโมยของเขาเนี่ยไปงัดห้องเขาเนี่ยไปพังห้องเขาเนี่ย
ตำรวจสภ.พระประแดงเขาก็ไปตรวจสอบนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเก็บหลักฐานนะนะ
ครับ
แล้วก็ไปดูตรวจหาลายนิ้วมือ
อืม
ตรวจสอบกล้องวงจรปิด ตำรวจบอกไม่ยากเดี๋ยวก็เจอตัวไปไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางหลบหนีอะค่ะ
ครับ อืม นี่อ่ะ
อืม
โอ้แต่ครึ่งหน้าบนนี่ชัดอยู่แล้วใช่ไหม
มันชัดมากมันชัด
รูปร่างก็ชัด โอ้แบกกระเป๋ามาสองใบไม่รู้ตะเวนลักทรัพย์หรือเปล่า
นะคะ
นะ ทุกผู้ชมครับไปดูที่